สวัสดีค่ะนักเรียนคะ เมื่อคราวที่แล้วเราค้างไว้ที่การบอกคำศัพท์จำได้ไหมคะเมื่อคราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของ depression เราก็มีคำว่า appetite ที่ในเรื่อง termite เรื่องปลวกก็มีคำว่า appetite เรื่องของ depression ก็มีคำว่า appetite ใช่ไหมคะมีคำว่า lack ที่ซ้ำมีหลายๆคำที่เจอหลายๆครั้งนะคะแล้วเราก็ค้างไว้ที่คำศัพท์เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาดูคำศัพท์ที่เราค้างไว้เลยนะคะ ครูเขียนไว้ว่าค้าง นะคะซึ่งบอกไว้ว่าครูจะเขียนไว้ตรงนี้นะแล้วเราก็บอกว่าครูจะพูดที่คำว่า prescribe เราเดาว่า prescribe แปลว่าสั่งยาตอนนั้นนึกออกใช่ไหมคะและเวลาที่ครูจำคำว่า prescribe ครูจำคำว่า describe ด้วย จะเห็นว่าตัวนักเรียนจำได้นะคะ describe ครูจะจำคำว่า subscribe และครูจำคำว่า inscribe ถามตัวเองสิคะว่าตัวเองรู้ไหมว่าตัวเองจำ prescribe describe subscribe และ inscribe ได้ไหมคะ ถ้าใครจำได้เขียนเลยค่ะว่า prescribe แปลว่า describe แปลว่า subscribe แปลว่าและ inscribe แปลว่าคนที่จำไม่ได้เดี๋ยวครูบอกแล้วจำแล้วค่อยจด อย่าจดทีละตัวนะคะ เสร็จยัง เสร็จนะคะ คำว่า prescribe นอกจากแปลว่าสั่งยาแล้วยังแปลว่าแนะนำได้ด้วย งั้นเราจะต้องดูจากประโยคว่าแปลว่าสั่งยาหรือแปลว่าแนะนำแต่ขณะนี้หนูรู้ว่าหมอสั่งยา ใช่ไหมคะเพื่อช่วยในการป้องกันในการต่อสู้กับอะไรคะโรคหดหู่ใจโรคโศกเศร้าโรคเศร้าหมอง เห็นนะ describe แปลว่าบรรยายนะเรียนรู้ describe description subscribe subscribe สมัครเป็นสมาชิกอย่างเราสมัครเป็นสมาชิกสมัครเป็นสมาชิกของหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะคะนิตยสารอะไรเราใช้คำว่า subscribe และ inscribe แปลว่าจารึก จำนะคะ ครูถาม inscribe แปลว่า จารึก subscribe สมัครเป็นสมาชิก describe บรรยายพรรณนา prescribe สั่งยาแนะนำจดจดความจำสิคะ ครูถามใหม่นะ อะไรแปลว่าบรรยายพรรณนา describe อะไรแปลว่าจารึก inscribe อะไรแปลว่าสั่งยาหรือแนะนำ prescribe อะไรแปลว่าสมัครเป็นสมาชิก subscribe นะคะ นั่นคือสิ่งที่เราค้างไว้ เราลองต่อเลยนะคะ pill แปลว่ายา ยาเม็ดนั่นเอง pill นี่ไม่มีอะไรนะคะ turn into แปลว่ากลับกลายเป็น turn into กลับกลายเป็น experience เป็น verb แปลว่าประสบ verb to do เข้ามาใช้เพื่อเน้นเพื่อย้ำเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเขาหลอกเขาลวงนักเรียนนักเรียนอย่าทำให้เขาหลอกเขาลวงได้นักเรียนต้องหาให้ได้ว่า verb อยู่ที่ไหน และ side effects แปลว่าอะไรคะ ผลข้างเคียงสิ่งนักเรียนได้ mild แปลว่าไม่รุนแรง mild แปลว่าไม่รุนแรง เพราะฉะนั้นผลข้างเคียงนี้เป็นผลข้างเคียงที่ไม่รุนแรงคำว่า like คำว่า like แปลว่าเช่น เช่น upset stomach คือท้องเสีย ปวดหัว ยากต่อการนอนหลับ drowsiness คือการง่วงเหงาหานอน drowsiness การง่วงเหงาหานอน anxiety ความวิตกกังวล ความกังวลใจนะเวลานักเรียนกินยาเข้าไปแล้วเนี่ยนักเรียนจะเกิด side effect เหล่านี้ nervousness เวลา nervous นักเรียนออกไปพูดหน้าเสาธงเรียนสั่นนักเรียน nervous เรียนประหม่าเรียนตื่นเต้น ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น nervousness ก็คือความรู้สึกประหม่าตื่นเต้นลักษณะนั้นนั่นเองโอเคนะคะ tend แปลว่ามีแนวโน้ม เพราะฉะนั้นไออาการเหล่านี้เจ้า side effects เหล่านี้ค่ะ มีแนวโน้มที่จะ go away จากไปภายใน 2-3 สัปดาห์ 2 สัปดาห์ของการเริ่มต้น treatment treatment แปลว่าการปฏิบัติการรักษาจำได้ไหมคะ เราเคยพูดอยู่ครั้งหนึ่งเราบอกว่า treat แปลว่าปฏิบัติก็ได้รักษาก็ได้ หรือแปลว่าเลี้ยงก็ได้ อย่างครูบอกว่ามื้อนี้ครูเลี้ยงหนู I treat you I will treat you ได้นะ serious แปลว่าจริงจังหรือรุนแรงคนนี้เป็นคน serious คนนี้เป็นคนเอาจริงเอาจังเหลือเกิน ได้ไหมคะอันนี้ได้กฎ grammar grammar ที่เรียนได้คือ make someone do something make someone do something ไอ้เจ้าตัวเนี้ยเป็น verb ซึ่งอยู่ในรูปของ infinitive without to เพราะฉะนั้นเติม s es ได้ไหม ไม่ได้ เป็น verb 2ได้ไหม ไม่ได้ เติม ing ได้ไหม ไม่ได้ make someone do something เห็นไหมคะ แล้วเราได้กฎ grammar stop ตามด้วย verb ing stop talking stop taking เห็นไหมคะ แล้วเราก็ได้โครงสร้างกินยาใช้คำว่าอะไรคะ take the medicine take the medicine หานะคะอ้าวมันย้อนกลับมาเลยค่ะ เพราะวันนี้เราจะทำแบบฝึกหัด เพราะครูขอร้องนักเรียนว่านักเรียนมีข้อสอบอยู่ที่บ้านลองทำสิคะว่าถูกหรือผิด ทวนก่อนนะคะ เราบอกว่าไอ้เจ้าความรู้สึกหดหู่เนี่ยมันไม่ได้แค่เพียงแค่ความรู้สึกลงเท่านั้นนะ มันเป็นความเจ็บป่วยที่มีสาเหตุที่จริงๆ depression มันถูกทำให้เกิดโดยเหตุการณ์ชีวิตที่เต็มด้วยความเครียด เช่นการหย่าร้าง ความตายของคนในครอบครัว หรือมันอาจจะเกิดขึ้นมาแบบไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนก็ได้ คนบางคนคิดว่าคุณสามารถที่จะวิวตัวเองออกจาก depression มันไม่จริงนะ หมอเชื่อว่าสิ่งหนึ่งซึ่งสามารถทำให้เกิด depression ได้คือความไม่สมดุลระหว่างความไม่สมดุลของเซโรโทนิน ซึ่งเซโรโทนินคือสารเคมีที่อยู่ในร่างกายของตัวนักเรียนเองตัวคุณเอง ถ้าความไม่สมดุลเกิดขึ้น คุณอาจจะมีปัญหาเหล่านี้ ไปแล้วนะคะ ซึ่งไอ้เจ้าปัญหาเหล่านี้ก็คืออาการของโรค depression ซึ่งเป็นสิ่งซึ่งสามารถชี้ให้เห็นถึง depression ถ้าอาการเหล่านี้อยู่มากกว่า 2 สัปดาห์ ชีวิตประจำวันของเราก็รู้สึกเหมือนกับว่ามันมากเกินไปที่จะจัดการได้หรือควบคุมได้ หมอจะสั่งยานี้เพื่อที่จะช่วยในการต่อสู้กับ depression ซึ่งยานี้ไม่ใช่ยาทำให้มีความสุขนะ และยานี้ก็ไม่ได้ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงเป็นคนละคนนะ คนบางคนประสบกับผลข้างเคียงที่ไม่รุนแรง เช่นสิ่งเหล่านี้ ซึ่งไอ้เจ้าผลข้างเคียงเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะไปจากไปภายใน 2-3 สัปดาห์ของการเริ่มต้นการรักษานะ และไม่รุนแรงพอที่จะทำให้คนเนี่ยหยุดกินยาได้ โอเคนะคะ แล้วสิ่งที่ครูขอหนูก็คือหนูทำแบบฝึกหัด หนูลองดูสิคะว่าหนูทำแบบฝึกหัดมานั่นน่ะหนูถูกกี่ข้อ โอเคนะคะ เราดูเลยค่ะว่าแบบฝึกหัดที่หนูทำมานั้นถูกกี่ข้อลองดูข้อ 80 เอาอีกแล้วค่ะข้อ 80 ประธานอยู่ที่ title ชื่อเรื่องอีกแล้วเห็นไหมคะ ทั้งสอง reading comprehension สองเรื่อง ถามชื่อเรื่อง ชื่อเรื่องคืออะไร choice 1 level ระดับของ depression choice 2 truth ความจริงเกี่ยวกับ depression choice 3 ตัวสำคัญอยู่ที่ event เหตุการณ์ชีวิตที่เต็มด้วยความเครียด และ choice 4 อาการของความเครียด แน่นอนเลยตรงนี้ถ้าพูดถึงต้องเป็นอาการของอะไรคะ depression ไม่ใช่ ในเรื่องเน้นถึงอะไรคะ depression ตัดแน่นอน choice 3 เหลือที่ depression 2 choice 1 กับ 2เรียนว่าตรงนี้พูดถึงระดับของ depression หรือความจริงเกี่ยวกับ depression น่าจะเป็นความจริงเกี่ยวกับ depression จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงตอบที่ choice เบอร์อะไรคะ เบอร์ 2โอเคไหม 81 เราทำไปแล้ว มาดู 82 เห็นไหมคะ นี่ไงคะ เขาถามว่า will แปลว่าอะไร ในเรื่องเขาพูดว่า Will อยู่ตรงนี้จริงไหมคะคนบางคนคิดว่าคุณสามารถ will ตัวเองออกจาก depression ได้ แต่แน่นอน frighten ทำให้กลัวทำให้ตัวเองกลัวออกจาก มีหลายคนบอกกระโดดออกจาก หลายคนบอก leave หลายคนบอกปรารถนา กระโดดออกจาก ไม่น่าใช้คำว่ากระโดด ขณะนี้มาดูคำว่า leave มาดูคำว่า leave นะคะคำว่า leave เนี่ยมันแปลว่า go away from a place or person ออกจากสถานที่หนึ่งหรือคน He would not be allowed to leave the country. ผู้ชายคนนี้ไม่ถูกอนุญาตให้ออกจากประเทศ เพราะฉะนั้นถ้า go away from a place or person เราใช้ leave แต่ถ้า will ดู will นะคะ will ถ้าเป็น verb แท้ๆจะแปลว่า to make something happen by wishing for it very strongly ทำให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น โดยปรารถนามันอย่างแรงกล้า เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนทำบางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้น โดยปรารถนาตั้งใจมันปรารถนาอย่างแรงเลย เราใช้คำว่า will. I willed myself not to respond to his ridiculous claims. ฉันปรารถนาตัวฉันเองอย่างแรงเลยว่าจะไม่โต้ตอบกับการเรียกร้องที่น่าขำน่าหัวเราะเยาะของเขานั้นนี่คือ will ค่ะ will คือ make something happen by wishing for it very strongly เนี่ยค่ะถ้าเราจะแปลตรงนี้ เราน่าจะแปลว่า คนบางคนเนี่ยปรารถนาอย่างแรงเลยที่ตัวเองจะหลุดพ้นจากอะไรคะ จากการเป็นโรค depression หลุดพ้นจากอะไรคะ หลุดพ้นจากความหงอยเหงาเศร้าซึม ความท้อแท้ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นปรารถนาอย่างแรงกล้า เพราะฉะนั้นคำตอบจึงตอบคำว่าอะไรคะ wish นะคะเนี่ยคือสิ่งที่เรียนต้องมอง ต่อไปข้อ 83 83 ใช่ไหมคะเย้83 83 ดูเลยค่ะ 83 นักเรียนดูสิคะคำถามถามว่าโจทย์ข้อ 83 ประธานอยู่ไหน main idea ความคิดหลักคืออะไรดูต้องแปลจริงไหมคะ แต่ตรงนี้ถามแค่ย่อหน้าที่สองนักเรียนดูย่อหน้าที่สองนี่คือย่อหน้าที่สองจริงไหมคะ ย่อหน้าที่สองพูดบอกว่าคนบางคนเนี่ยมีความคิดว่าตัวเองเนี่ยปรารถนาให้ตัวเองหลุดพ้นจาก depression ไม่จริงนะ หมอเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณเกิดได้ก็คือความไม่สมดุลนี้ สิ่งนี้เกิดมันจะเกิดอะไรกันนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งนี้มันก็เป็นอาการที่ก่อให้เกิดโรคอะไรนั่นเองค่ะ depression นี่คือย่อหน้าที่สองถ้านักเรียนมาดูย่อหน้าที่สองแล้ว นักเรียนว่า main idea มันอยู่ที่ไหน เอาละค่ะ ดู choice ข้อหนึ่ง ประธานอยู่นี่จริงไหมกริยาอยู่นี่จริงไหม นั่นแสดงว่า that clause that สามารถทำไมได้ละได้ that ประธานกริยา เพราะฉะนั้น main idea ของย่อหน้า 2 คือ depression เนี่ยมีผลต่อร่างกายและจิตใจ choice 2นะคะ depression สามารถถูกขัดขวางได้ ในย่อหน้าที่ 2 พูดถึงขัดขวางไหม กับ ไม่มีใครรู้รู้อะไร that clause รู้ผลของ depression ในย่อหน้าที่ 2 พูดถึงไม่มีคนรู้ผลของ depression ไหม กับ ประธานอยู่ไหนคะ ways กริยาอยู่ไหน มีวิธีที่มีประสิทธิภาพในการลด depression ถามว่าย่อหน้าที่ 2 พูดถึงวิธีที่มีประสิทธิภาพในการลด depression ไหม เปล่า แต่ในย่อหน้าที่ 2 พูดถึง ดูสิคะ เขาบอกว่ามันจะมีผลต่อการนอนไม่หลับ ผลต่อเศร้าอย่างผิดปกติ ผลต่อจิตใจ ผลต่อเห็นไหมคะ นอนไม่หลับ ผลต่อ อะไรคะ สูญเสียความอยากอาหาร สูญเสียพลังงาน นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันมีผลกระทบต่อจิตใจและร่างกาย อะไรแปลว่าร่างกาย body อะไรแปลว่าจิตใจ mind ตัวนี้แปลว่ามีผลต่อ มีผลกระทบต่อ เพราะฉะนั้นคำตอบเลยตอบที่ choice เบอร์อะไรคะเบอร์1เวลานักเรียนทำข้อสอบเรียนพยายามตัดตัวเลือกให้เป็นตัวเลือกไหนที่ไม่ได้กล่าวถึงในคำถามที่เขาถามตัดให้ออก โอเคไหมคะ เอาละต่อไปข้อ 84 นักเรียนดูข้อ 84 เลยค่ะ 84 ไปแล้วนะคะ 84 มา 85 เลย เขาถามว่า 85คอมมาไหมข้างหน้าคอมมาเป็นวลีครูผ่าน ข้างหลังคอมมาประธานอยู่ไหน depression กริยาอยู่ไหน result งั้นตรงนี้บอกว่า depression เนี่ยมีผลมาจากอะไร มีผลมาจากอะไร เห็นไหมคะ นักเรียนว่าตรงนี้ขณะนี้มีผลมาจากอะไรคะ choice 1ถามว่า choice 1ตัวสำคัญอยู่ที่ไหนคะ diet เราเคยเรียนแล้ว diet แปลว่าอะไรคะ อาหาร เรียนว่าตรงนี้ depression มาจากอาหารใช่ไหม choice 2ตัวสำคัญอยู่ที่ไหนคะ และการขาดแคลนไม่ออกกำลังกายใช่ไม่ใช่ choice 3ตัวสำคัญอยู่ที่ factor factor ที่ไม่รู้ factor ที่รู้ choice 4ตัวไหนคะ taking drug กินยา ในเรื่องบอกหรือเปล่าคะว่า depression มีผลมาจากกินยา เปล่า แต่ในเรื่องพูดว่า depression เนี่ยมันมีผลมีสาเหตุมาจากสิ่งที่รู้จริงไหมคะ และมีสาเหตุมาจากสิ่งที่ไม่รู้ ใช่ไม่ใช่ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้บอกว่ามีผลมาจากสิ่งที่ไม่รู้และสิ่งที่รู้ได้ไหมคะ ครูยังไม่รู้ factor แปลว่าอะไรเลยเห็นยังครูเดาออกมาเห็นยังคะ factor แปลว่าปัจจัย factor แปลว่าองค์ประกอบ เรารู้แล้วตรงนี้ factor แปลว่าปัจจัย factor แปลว่าองค์ประกอบผ่านแล้วนะคะ ต่อไปข้อ 86 ในข้อ 86 เราทำแล้ว concentrate แปลว่ามีสมาธิคำว่ามีสมาธิก็คือ control your thoughts ผ่านแล้ว 87 เราทำแล้ว มาดู 88 เลยค่ะ ถามว่า 88 ประธานอยู่ไหนคะ which กริยาอยู่ไหน is not อันไหนไม่ใช่ ไม่ใช่ symptom อาการของ depression อันไหนไม่ใช่คะ choice 1 inability to sleep ability ความสามารถ in ไม่มีความสามารถในการนอนนอนไม่หลับ ใช่อาการจริงไหม sadness เศร้าเศร้าอย่างผิดปกติอาการจริงไหมคะ loss of appetite loss การสูญเสียความอยากอาหาร ใช่ไม่ใช่ ตัวนี้จริงไหมคะเซโรโทนินเป็นอะไรคะ เป็นสารเคมีที่อยู่ในร่างกายเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ใช่สาเหตุไอ้โทษไม่ใช่อาการจริงไหมคะ ไม่ใช่ symptom ใช่ไม่ใช่ โอเคนะคะ ต่อมาข้อ 89 89ถามว่าประธานอยู่ไหนคะ purpose กริยาอยู่ไหน is จุดประสงค์คือเพื่อที่จะทำอะไร จุดประสงค์เรื่องนี้ จุดประสงค์เรื่องนี้คือเพื่ออะไร มาดูอันแรกคือโฆษณา โฆษณายา ถามว่าอ่านเนี่ยเขาโฆษณายาอะไรไหม ข้อ 2 compare เปรียบเทียบ เปรียบเทียบอาการก่อนและหลัง medication medicine medication การให้ยา เพราะฉะนั้นนักเรียนว่าเปรียบเทียบอาการก่อนและหลังไหม ไม่ได้พูดจริงไหมคะ choice 3 present เราบอกเรา present งานหน้าห้อง present เสนอ information เกี่ยวกับ depression เขาเสนอ information จริงไหมคะ เขาพูดความจริงเกี่ยวกับ information จริง เอยเกี่ยวกับ depression จริงไหมและข้อ 4 share share แบ่งปัน แบ่งปันความรู้สึกลบ มีเรื่องพูดความรู้สึกลบไหมไม่เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบ choice เบอร์อะไรคะ เบอร์ 3 เสนอ information information คือข้อมูลข่าวสารจริงไหมคะเยี่ยมคะ และข้อสุดท้ายนักเรียนดูข้อสุดท้ายในข้อ 90 ถามว่าประธานอยู่ไหน article กริยาอยู่ไหน would make article เนี้ย article เนี้ยครูแปลว่าเรื่องนี้ได้ไหมครูไม่เคยรู้ article เราเรียนแต่ article a an the แต่ตรงนี้ขนาดนี้บอกเรื่องนี้ได้ไหมเรื่องนี้ทำ make someone do something make someone do something เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ทำให้คนรู้สึกคนที่เป็น depressed คนที่เป็น depressed เห็นไหมคะ ในประโยคสุดท้ายเลยบอกว่า ไอ้เจ้า side effect เนี่ยมีแต่อยู่ไม่นานจริงไหมแล้วก็ไม่รุนแรงพอที่จะทำให้คนเหล่านี้หยุดกินยา ใช่ไหมคะแสดงว่าคนที่เป็น depressed เนี่ยมียา ใช่ไหมคะนี่ว่าเขากลัวไหมตรงนี้ ไม่กลัวแล้ว เพราะฉะนั้นคำว่า fear ที่แปลว่า